เชื่อหรือไม่ว่าประเทศไทยนั้นมีหญิงสาวเปล่งประกายอยู่อย่างล้นหลาม วันนี้เราจะพาคุณไปพบ 5 จังหวัดที่มีจำนวนผู้หญิงเยอะ
อันดับที่ 1 กรุงเทพมหานคร หญิงสาวมากถึง2,800,000 คน ในเมืองหลวงความหลากหลาย ความงาม และพลังแห่งหญิงสาวไม่มีใครเกินจริงๆ ความสวยทำหนุ่มๆใจละลาย
นครราชสีมา หรือโคราช ผู้หญิงราว1,300,000 คน จากแดนอีสาน สาวโคราชความมั่นใจล้น ต้องมา
3. อุบลราชธานี หญิงสาวประมาณ 930,000 คน แดนดินถิ่นผู้หญิงแกร่ง อบอุ่น น่าค้นหา
อันดับ 4 เชียงใหม่ มีหญิงสาวประมาณ 850,000 คน สาวเหนือเสน่ห์หมอกยามเช้า ใครเห็นก็ต้องหลง 5. ขอนแก่น มีหญิงสาวราว 900,000 คน สวยคมเข้ม น่ารักเป็นกันเอง ต้องยกให้สาวขอนแก่น
จบไปแล้วกับสุดยอด 5 จังหวัดที่เต็มไปด้วยพลัง ความสวย และความมีชีวิตชีวาของผู้หญิงไทย ใครเห็นก็ต้องตะลึง ถ้าชอบสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ